สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อยเฟิร์มแวร์อัปเดตไปในวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผ่านมา 9 วันในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ในบ้านเรา Samsung ก็ส่งอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ให้กับสมาร์ทโฟนในซีรีส์ Galaxy S22 แล้วครับ วิธีการเช็คและอัปเดตทำได้ง่ายๆ ด้วยการเปิดการตั้งค่าของระบบ เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะอัปเดตซอฟต์แวร์ แตะดาวน์โหลดและติดตั้งเพื่อทำการเช็คการอัปเดต แล้วรอสักครู่เพื่อให้ระบบทำการตรวจสอบเวอร์ชันใหม่ก็จะแสดงขึ้นมาครับ โดยหมายเลขเวอร์ชันจะเป็น S908EXXU2AVE4 ขนาดไฟล์ในการอัปเดตไม่ใหญ่มากครับ อยู่ที่ 359.02 เมกะไบต์เท่านั้น การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย โดย Samsung แจ้งว่ามีการปรับปรุงความเสถียรของฟังก์ชันโดยรวม และปรับปรุงความปลอดภัยของอุปกรณ์ เช่นเดียวกับการอัปเดตในเวอร์ชันก่อนหน้าครับ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการแจ้งว่าแก้ไขปัญหาเรื่องการทำงานของกล้องที่แจ้งข้อผิดพลาด เวลาที่เชื่อมต่อกับสัญญาณ 5G หรือยังนะครับ รวมถึงปัญหาเวลาโพสต์สตอรี่ Facebook แล้วจอดำก็ไม่ได้บอกว่าแก้ไขหรือยัง เพื่อนๆที่อัปเดตแล้วเจอปัญหาอะไรกันบ้างหรือเปล่าครับ ปัญหาหรือบั๊กอะไรที่เคยเจอและตอนนี้แก้ไขแล้ว คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ